ลูกมาเร็ว มาเร็วน้องเจ้ามา พี่จ๋าเขาก็เดินแล้วมาเร็ว เจออุโมงค์ไปดิ ไปดิไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย
มันกลัวไหมอ่ะ
ไม่น่ากลัวค่ะ ไปค่ะ
มันแข็งไหมอ่ะ
วันนี้ไปไหนกัน
ฮาเบอร์แลนด์
ฮาเบอร์แลนด์
จ๊ะจ๋า-เจ้าขา Lovely อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ฮาเบอร์แลนด์ที่ไหนเนี่ย
ตึกคอม
ตึกคอมชลบุรีใช่ไหมคะ
คอมชลบุรีตัวใหญ่
โอเค เดี๋ยวเราไป
ตอนนี้เลยดีกว่า โดนหาอะไรไหนไม่ไง ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นหนูก็ตื่นเต้นตื่นเต้นขนหนูลุกเลยอ่ะตื่นเต้น
ไปซื้อบัตร น้องมานี่ก่อนลูกไปซื้อบัตรคิว ไปซื้อบัตรเล่นกัน
ชั้นไหน
G
จี มันอยู่ชั้นจีเหรอ
บอก
อยู่ชั้นจี
ชั้นล่างสุดค่ะ
เฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
นี่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ สวยไหม ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
หนูขอจับ
จับดิ จับดิลูก <laughs> วัดส่วนสูงก่อนนะจ๊ะ <laughs> ยืนเฉยๆเลย
ถอดรองเท้าหน่อยลูก
เขานึกว่าพิงได้ล่ะ อุ้ย
ได้เหรอ
สแกนลาย
ป้าหนูเล่นได้เหรอ
แต่รองเท้าลูก
หนูจะก้มนะ
ค่ะ
ตื่นเต้น
ไป เรียบร้อยแล้วค่ะ บ่าย 2:48อ่ะค่ะ ยื่นมือให้พี่เขาค่ะลูก
มันไม่เจ็บ
ค่ะไม่เจ็บเป็นกระดาษลูก
แม่เล่นไหมเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวแม่เข้าไปด้วย ลุยเลยนี่มีน้ำมีขนมขายด้วย
เฮ้ยงู
เฮ้ย นี่พี่จ้านี่มีอวกาศด้วย
ไหนไหนไหน
นั่นไง ทางไหนดีลูก ไปแล้ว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  <laughs> มาเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว มา เร็วน้องเจ้ามาพี่จ๋าเขาก็เดินแล้วมาเร็ว <laughs> มาเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว มาเร็ว เฮ้ยน้องเก่งจังเลย ไม่น่ากลัวค่ะเดินมาเลยไม่ตกหรอกลูกไม่ตก
Oh no!
ไปเลย <laughs> ไปไหนแล้ว ว้าว นี่มีกระโดดด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่จะ เฮ้ยระวังระวัง เล่นสิลูกเล่นสิอยากเล่น ดูป๊ากระโดดเร็ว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  เออไปเร็ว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 
หนูอยากเล่น
เอามุดเข้าไปคุณมุดเข้าไปเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ว้าว เฮ้ยระวังลื่นลูกระวัง
โดดไหมเนี่ย
ไปเร็วไปกระโดดเร็ว
จ๋าโดดไหมเนี่ย
บันจี้จัมเลยจัมเลย ดึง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  ป้ายด่านต่อไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาระบายลูก
กูมั่ง
เอาใส่ลงไป เอายิง กดตรงนี้ ระวังไปโดนน้องนะ เอายิง
ว้า เก่งอ่ะ
เราไปเล่นสไลเดอร์กัน
ไป มาเลย มาเลยลูกมา และแล้วเราก็มาเจอกับ ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยมันกำลังหันหลังให้เราอยู่ลูกเร็วเร็วมาเร็วน้องนะ มาเร็ว
ไม่อยากเอาอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันกลัวไหมอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวค่ะมาเร็วมาเร็ว
มันมีชีวิตไหมอ่ะ ไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่ของจริง
เฮ้ย ไปค่ะ ไปเลยไปเลย
ตกหรอก
นั่น ป๊าป๊ายังไปได้เลยนะเห็นไหมนะ
เร็ว
มาเร็วลูกมา
เจออุโมงค์
เจออุโมงค์อ๋อนี่ไงน้องเข้าไปเลย
เดี๋ยวไปด้วยกันปะ
น้องเข้าไปเลยเข้าไปในอุโมงค์เลย เข้าไปเลย นี่ไงนี่ไงเข้าไปสิลูกเข้าไปสินี่ มา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปหาพี่แจ็คกับป๊าป๊าทางฝั่งนู้นเลย ว้าเก่ง ไอ้อ้วนกลัว น้องเจ้าขากลัว
แม่ อยากลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ เฮ้ยอยากเล่นสไลเดอร์
ผ่านเลยอายิ้มหวานให้แม่ทีนึงยิ้มหวานกันไปดิไปดิไป เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
มันกลัวไหมอ่ะ
ไม่น่ากลัวค่ะไปค่ะ
มันแตกไหมอ่ะ
ไม่แตกไปเด้
มาเร็วข้างๆมาดิ
ไปเร็ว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 
โอ๊ยมาดิ
นู่นไงนู่นไงพี่มาตามแล้วไปเร็ว
มา ไม่เห็นจะกลัวอะไรเลย
เออ
แต่หนูกลัวไอ้ไดโนเสาร์หน้าหลัง ไปเร็วๆ
ว้าวว้าว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขาขึ้นข้างบนอ่ะ จับไว้แน่นๆนะ จับไว้แน่นๆนะห้ามปล่อยอันนี้นะ นั่งนะลูก ห้ามปล่อยนะลูก
เว้ยไปแล้ว เฮ้ย ป๊าป๊าไปแล้ว
ตกใจ
ตกใจเลย
ตกใจ
ตกใจเอาไปเดินไปหาป๊าป๊าเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ ไปเลย
โอ้มาข้ามไม่ได้ดีกว่า ไปไหนดีกว่า ไปลงไปข้างล่างก่อน
พอแล้วไปข้างล่างไป
จักจี้ใช่ไหมจักจี้เลยอ่ะ
จักรจี้เลยเหรอลูก โอ้โห
หนูลื่น
ลื่นลื่น ไปทางไหนเอ่ย ไปทางไหนเอ่ยวิไปคนละทางแล้วแม่จะตามใครล่ะทีนี้
มาเมื่อไหร่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยพี่จ๊ะรอด้วยสิคะ รีบอย่างเดียวเลยอะ
ไปไหน ฮะ ไปอีก
โอ้พี่จ๊ะเข้ามาอีกรอบนึงว้าวมีที่ปีนหน้าผาด้วย
เอาหน้าก็เดี๋ยวก็ปล่อยนะไปยังเอา หนึ่ง เอา
เอ้ย หลุดมือเลยไหนไหนน้องปีนเป็นไหม
ดูพี่จ้าดิ
ปีนไม่ได้โอ้พี่จ๊ะเก่งอ่ะพี่จ๊ะปีนได้ เด็กเกิดปีลิงก็เงี้ยแหละใช่ไหม เจ้าขาได้เปล่าไหนดูดิเอาปีนสิลูกปีน
ผมว่าอะไรเนี่ยมันที่ปีนเขา
เอาไหนป้าปีนดิ
เขาวงกตเหรอ
เอาป้าปีนแล้วค่ะ
ป๊าปีนเดี๋ยว
โอ้ยที่เกาะเขาจะหักไหมเนี่ย
กลัว ตกใจ
เก่งอ่ะเก่งอ่ะพี่จ๊ะเก่ง
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกปล่อยตกแน่นอน
นี่ เอาไปน้องข้ามไป จะตกไหมจะตกไหม น้องเจ้าขายอมแพ้แล้ว อ๋อป๊าป๊าขี้โกงอ่ะลูก ชิวเลยป๊าป๊าบอกชิวเลย ได้ค่ะ
ขามาเร็ว เอาขานี่
เอามา
ก็จับตรงนี้ไงจับแล้วก็หมุนไป
ไหนตัวต่อเล่นยังไงคะ ไหนน้องอยากเล่นตัวต่อเล่นยังไงลูก เอาตัวต่อเอามาตั้ง แล้วทำไงต่อ เดี๋ยวเขาอยากเล่นตัวต่อ โอ้ยทำเป็นปืนยิงแม่เลยเหรอ
เอามั่วแล้วจ้าเจ้าขา
เอามาเร็วๆแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ มาเร็วมาเร็วน้องมาเร็ว เจ้าขา มาทางนี้ลูก มาทางนี้ลูก
ตกน้ำแล้วนะ
ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
ขึ้นมาแล้วบนนี้
ข้างล่างเป็นลาวาแล้วน่ะมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วลูกขึ้นมา ไอ้อ้วนนี่ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วป๊าป๊าหายไปไหนแล้ว ดูเจ้าขา
มาตรงกลางอย่าไปใกล้กันเดี๋ยวมา
ดูเจ้าขา เจ้าขาต้องปล่อยเลยลูกไม่ต้องจับเสาอยู่ไปกระโดดตรงนู้น ไหนยังไงเล่นยังไงลูกเล่นยังไง โอ้โหเตะอัดแม่เลย แรงดีไหมพี่จ๊ะแรงดีจังเลยอ่ะไหนไหนน้องโยนดิลูก เจอด่านยาก ไปเลยไปเลยไปเลยแม่ตามไปอยู่ ไปแม่ตามไปไม่น่ากลัวหรอกไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
ขาดไหมอ่ะ
ไม่ขาดไปลูกไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วเอาน้องไปน้องไป น้องไปน้องไปน้องไปเร็ว
ของหมัดเด็กเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ ไปเลย เฮ้ยมีไฟด้วยอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เจ้าขาเข้าตัวแล้ว
ไหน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  ไหน
เจ้าขาจะจ่ายอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> เห็นอยู่
ไปเร็ว
เพราะลูกบอลมันสีขาวไง อ่ะลูกมา เอ้ยเอ้ย ไม่ทันใจไม่ทันใจ โยกไปลูกโยกไปเรื่อยๆลูก เอ้ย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 จะทันพี่จ้าแล้วจะทันพี่จ้าแล้วพี่จ้าหนีเร็ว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  จะทันแล้วจะทันแล้วเจ้าขาไปจับพี่จ้าเร็ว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 ใครจับได้ก่อนคนนั้นชนะเร็ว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  เร็วลูกเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วพี่จ้าจะทันเจ้าขาแล้วนะพี่จ้าจะทันเจ้าขาแล้วนะ อ้าวเจ้าขาแพ้ไปแล้วไปค่ะเปลี่ยน
ตามทางเลย
ไปแล้ว
โอ้อยากวิ่งเลยพี่จ๊ะ นี่
มีบ้านตุ๊กตาหลายหลังเลย มีเครื่องดนตรีด้วย เนาะพี่จ๊ะไปกดเปียโน
พี่อยากเกิดก่อน ไม่ได้อะไรเลย
เอาเลยน้องเร็วเร็วเร็วอันไหนอันไหนอันไหนสนใจอันไหนอีก ว้าว เขย่าดูสิลูกมันก็มีเสียงเขย่าเลย แม่เล่นแล้ว <laughs> นี่ มีชุดเครื่องครัว ชุดเครื่องครัวของเด็ก ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นร้านขายผักอะ นี่ร้านไอศครีม อันนี้อะไรอะ ดินเนอร์ อ๋อมีชุดให้เปลี่ยนด้วย มุมเสริมสวย โอ้ทำแบบนั้นเหรอลูก อ๋อ ว้า
เอาไปเลย
วน่ากินจังเลย
ไม่น่ากินหรอกร้านนี้
ร้านไอติมนี่ไง แม่ค้าก็น่ารักด้วยเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ โอ้โห ทำอะไรคะ อันนี้คือที่ทาเล็บแล้วก็อบเล็บลูก
หนูเจอน้องหนูเจอน้องแม่ไปดูสิ
อืม น้องอ๋อ <laughs> อุ้ยทาลิปด้วยเหรอคะ
กระต่ายกระต่ายน่ารักมาก
ฉีดน้ำหอมหน่อยสิอันนั้นลิป
อ้าวพี่ลิฟ
<laughs>
ของฉันพังแล้ว
ไม่พังลูกเก็บไว้เหมือนเดิม ไหนน้ำหอมน้ำหอมอยู่ไหนลูก แล้วโอ้ทาเล็บด้วยทาเล็บด้วยโอ
ชอบสีม่วง
้ อ๋อ
เด็กเลยนะเนี่ย
อ๋อ อบด้วยอ๋อ
มีเสียงด้วยเหรอ
<laughs>
เสร็จแล้ว
ฉีดน้ำหอมค่ะ อืออืออือ
อะไร
อันไหนอีกนะ โอ้มีบลัชออนกับ ที่ทาตาด้วย อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ยเอามาทาปากอีกแล้วไม่ทันรู้เลยว่าคืออะไร <laughs>
สีนี้หมดแล้วสีเขียวก็สวยด้วย
อ่ะเอาหวีผมก่อนอ่ะเอ้ย เดี๋ยวลูก อันนี้หวีหรือหวีไว้หวีขนหมาเนี่ย <laughs> นี่หวีผมคนนี่ <laughs> อุ้ย
วันนี้หนูจะมาแต่งหน้าด้วย
เหรอหนูแต่งเป็นเหรอลูก เอาได้เป่าผมเป่าก่อนนะโอ้ผมเปียกมาเหรอเหงื่อซกเลยใช่ไหมลูก อ๋อหวีผมหวีผม
แม่หนูจะเอาสีไหนดี
แล้วแต่เลยค่ะ
นี่หนูเอาสีม่วงแล้วกันหนูชอบหนูเอาสี
เออโอ้โอ้โอ้ทาตาโอ้
อุ๊ย
เล็บสีอะไรคะ
ไหนขอดูหน่อย
ทาสิคะทาสิคะ
แม่หนูไปเป่า
ทาเล็บไม่ใช่ทาปากลูก
แม่
นี่ผมด้วยอ๋อ
อะไร
โอ้โหโอ้โหเสริมสวยกันใหญ่เลยเว้ย โอ้ยยังสวยไม่เสร็จอีกเหรอคะนานแล้วเนี่ย โอเค สวยแล้วก็ไปสถานีต่อไปลูก เอาน้องยังไม่สวยเหรอคะน้อง น้องยังไม่สวยเหรอคะ
ฉันมีลูกแล้วนะ
ตัวไรนั่นดูดิป๊าป๊าเป็นตัวอะไร ป๊าป๊าเป็นช่าง
หนูแต่งหน้า
<laughs>
ตบให้เลยแต่งหน้าอยู่
ไปเจ้าขาไปใส่ด้วยลิ เร็วเร็วเร็วเท่เปล่า อ้าวหล่นหมดเลย เอาไม่เอาไม่เอาเขาจะแต่งหน้าเขาจะเสริมสวย
งั้นป้าใส่นะ
มนุษย์กบ เอาหมวกไปเก็บด้วยค่ะ
เอาหมวกไปเก็บดีกว่า
ค่ะ วิเท่ลูกเท่
อ๋อจะเป็นช่างเสริมสวยใช่ไหม
ใช่เขาจะเป็นช่างเสริมสวยมีไหมชุดช่างเสริมสวยอ่ะ
ตอนนี้จะมันหลับตาย
<laughs> ไม่น่ากลัวมาเลยค่ะ1 2 3มาเลย ว้าว <laughs> ค้างอยู่ ชิวเร็วเร็วเร็วถอยเลยลูกถอยเลย ไปอีกรอบอ่ะ
เป็นครั้งแรกที่น้องจ๊ะจ๋ากับน้องเจ้าขาได้มีโอกาสมาเล่นมาทำกิจกรรมที่ฮาร์เบอร์แลนด์ ตึกคอมชลบุรี
สนุกไหมคะ
บอกเลยว่าเครื่องเล่นและอุปกรณ์ที่ฝึกทักษะพัฒนาการของเด็กๆ
ไปอีกรอบไหม
มีเยอะมาก เรียกว่าสามารถมาเล่นกันได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ร่วมสนุกและดูแลบุตรหลานได้อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมความน่ารักและความสนุกสนานจากช่องจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย